เก็บเลย เก็บเลย จ้ะ เก็บเลย สวยป่ะพี่น้องแฝดเลยจ้าพี่น้องเห็ดนางรมจ้าพี่น้องเบิ้งช่องามๆดอกงามๆพี่น้องเอ้ย เข้ามาในป่าบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นจ้าพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยลุ่นไปน้ำกันว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บเนาะเห็ดหยังสิออกนะคะพี่น้อง แถวนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดผึ่งหวานนะคะพี่น้องแต่เห็ดผึ่งหวานแถวบ้านป้ายุนี่ยังบ่ทันได้ออกเนาะจ้ะ สิไปหาเก็บเห็ด ก่อเห็ดเอ่อไข่เห็ดละหมากเห็ดมันปูนะคะพี่น้อง อืมปุดะป่าเห็ดโอ้ยลมลื่นดีครับพี่น้องเอ้ยไป ไปลุยกันเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกันป้าดเห็ดมันปูจ้าพี่น้อง เก็บเลย เก็บเลย ขาอวบๆ โอ้ โอ้เห็ดมันปูอัน พี่น้องฝนบ่ตก ฝนบ่ตกกะเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนร้อนอยู่นี่นะจ๊ะ ป๊าดพี่น้องคุณ ห้อยอันหมูป่ามาดุดไว้ไหมพี่น้อง หมูป่าหลายหลายแถวนี่มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกัน ขอถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง ถ่ายรูปก่อน จ้ะ ดอกน้อยๆนี่จะเอาไว้เนาะจ้ะ แต่ว่านี่ เอาใบไม้คลุมไว้กันพี่น้องเพราะว่า แดดเยอะมองเห็นเนาะจ้ะ เออพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลาไหม เก็บเลย ดอกนี้เลย อ๋อพี่น้อง อืม พุ่นหมูป่าดุดไว้ หมูนี่ไหม ปาดก่อนนี่ ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง เก็บเลย ไป โอ้ยอีกดอกหนึ่ง โอ้ย เก็บเรื่อยๆ โอ้ โอ้ มันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดน้ำกัน เห็ดมันปูจ้ะ ฮ้อนฮ้อนอยู่นี่เนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง มาอาทิตย์ละครั้ง อ๋อ เห็ดมันปูพันธุ์นี่อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง ขาเขาจะอวบๆไหมจ้ะ อ้าพี่ก่อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ป๊าดสามดอกหน่อยนี่ โอ้ยดอกเล็กๆเยอะเลยจ้ะพี่น้อง เบิดหมดนะ หมูปลาตุดไปไหมพี่น้อง โอ้ยมาเก็บเห็ดเห็ดไก่แห้งเมิดพี่น้อง เห็ดเหี่ยว <laughs> แดด มื้อวานแดดฮ้อนฮ้อนฝนบ่ตกสองมื้อแล้วพี่น้องคันฝนบ่ตกจังซี่ล่ะจ้ะ เห็ดก็สิเหี่ยวแล้วก็ เนี่ย เหี่ยวแล้วแห้งนี่จ้ะพี่น้อง ดอกเล็กๆก็โอ้ยหมูป่า นี่ถ้าเอ่อฝนตกอากาศชื้นเนาะจ้ะเห็นบ่เขาก็สิ อวบๆดอกใหญ่อยู่เดิจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ อ่อนซ้อนเห็ดเบิ่ง อยากเห็ดเขาก็อยากดอกใหญ่กว่านี้อยากโตกว่านี้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะฝน ขาดช่วงไปกับนี่นะจ้ะ บ่รู้ว่าสิได้เห็ดอีหยังเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้พากันออกมาแต่เช้าตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้าจ้ะพี่น้อง เออออกมาแต่เช้า เพราะว่า บ่ซั้นสายจักหน่อยแดดจะร้อนเนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งขาอวบๆนะ ไปค่ะพี่น้องลุ้นไปนำกันว่าสิได้เห็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ อืม ดอกเล็กๆก็เยอะ <laughs> ป้าอยู่เก็บน้ำ หาเคี้ยเอาเมื่อกี้ดอกเล็กๆอันนั่นแม่พี่น้อง ดอกน้อยๆอันหมูป่าดุดไว้นะ หาเคี้ยขี้ดินเอาเมื่อกี้
สวัสดีครับมาเก็บเห็ดครับ
Hab schon gefunden.
Ja, aber
<laughs> ป้าอยู่ถามว่าพ่อไปนี่ว่าสันว่า
da und da. Guck, aber ich weiß nicht, was es ist, kennt ihr nicht.
พุ่นพุ่นพะนะพี่น้องไปตามไปดูจ้ะพี่น้อง อันเพิ่นหาเห็ดไว้ทาไอ้ป้าอยู่แล้วก็มาไปเอิ้นป้าอยู่ป้าอยู่เก็บเห็ดมันปูเมื่อกี้เนาะจ้ะ โอ้ยเห็ดหน้าแหล่พี่น้องเห็นบ่ไปน้องเอ้ยหมูป่าดุดไว้เอาไปป่น อืม เห็ดอันนั้นพี่น้อง เห็ดน้ำหมากเห็ดก่อนะพี่น้องนี่อีกดอกจ้า โอ้ยยุ่งพี่น้อง โอ้ยพี่น้องขายังแน่นปึกอยู่จ้ะ เห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวต้นเห็ดนะพี่น้อง หาอีกดอกหาให้ทองเจิบเดิบอยู่นี่พี่น้อง ปาดบ่ได้ ได้อยู่ดอกนี่พี่น้อง ขาขาวจั่วได้อยู่ นี่ดอก โอ้ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่เก็บไปเรื่อยๆก็ได้ พอแกงเนาะพี่น้อง โอ้นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ปืดปืดปืด นี่เห็นไหมพี่น้องว่าตัวเก็บไปเรื่อยๆมันก็สิได้พอแกง จ้ะ โอ้ดอกนี่ไหมพี่น้อง ได้บ่นี่ไหม ขาอวบๆเบิ่งดู ปาดแน่นปึกดิพี่น้อง ได้อยู่เนี่ยเอาขาเขานี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่า ขาแน่นปึกเลยไหมพี่น้องเอาไป เอาไปตื้มกันเนาะจ้ะไปป่น มา
Oh,
อีกดอกจ้ะพี่น้อง
Teufel.
นี่อีกดอกแล้วที่หมูปลานั่นแหละที่ เนี่ยได้อยู่ ได้อ้อๆจังเสียบให้พี่น้อง อ้อๆจังเสียบ เนี่ยอยากได้อ่อนๆดอกอยากได้ดอกอ่อนๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ขาก็แน่นปึกดอกก็แน่นปึก เอาไปแกงเอาไปป่น บรรยากาศป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง หม่องนี้ใบไม้บ่หลายปานใดหม่องเมื่อกี้นี่ใบไม้หลายหลายหาเห็ดเห็นยากจ้ะ อ้ายแม่นเห็ดหยังพี่น้องอู้เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง หงายท้องเจิบเดิบอยู่ ได้อยู่ โอ้แต่ทำความสะอาดแล้วก็นั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะน่ากินนะจ๊ะ สวยบ่พี่น้องแฝดเลยจ้าพี่น้อง สวยไหมจ้าโอ้ ใส่ตะกร้าเลย ว้าว สวยๆอุ้ยดอกนี่งามค่ะพี่น้อง ต่อจ้ะ มึง อดซ้อนเลย อึดจู สวยๆเลยจ้ะเห็ดนางรมจ้ะพี่น้องเบิ้งช่องามๆดอกงามๆพี่น้องเอ้ยเดินมาพอ บ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดนางรมสิออกแล้วค่ะพี่น้องไปหาอันหลายรอบแล้วอยู่ป่าท้ายหมู่บ้านเนาะจ้ะป่าท้ายหมู่บ้านหม่องป้าอยู่เคยไปเก็บหลายๆนั่นบ่มีแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฮ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ได้เห็ดนางรมไปไปแกงพี่น้องเอ้ยพุ่น ตัดเลยจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง ปกติเห็ดนางรมอันป่าท้ายหมู่บ้านนี่ออกแล้วดิพี่น้องแต่ว่าปีนี้ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ออกเลย เห็ดนางรมบ้านนี้นี่ออกตามธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกบ่ได้ <laughs> เอาเชื้อมาอันนั้นที่พี่น้องโอ้แม่ เก็บ เก็บเลยพุดะโอ้ยจักแมงจักถากพี่น้องเลย ตัดอะไร แม่งก็อยากกินเห็ดเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องได้เก็บเห็ดนางรม นางรม ครั้งแรก โอ้ยงามๆเลยจ้ะ ได้พอแกงแล้วพี่น้อง แกงง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ได้ตื้มกันอีกแล้วพี่น้อง เป็นยัง เนี่ย ปกติหม่องนี่เห็ดไอ้ หน้าแหล่เขาจะออกดอกง่ายใหญ่เดะพี่น้อง มีดอกเดียวบ่พอได้ไปกินไปแกงแล้วนะจ๊ะได้แกงหนึ่งเลยล่ะค่ะพี่น้องพุ่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาเห็ดไปกินจ้า มาเก็บเห็ดซอยกันแล้วก็มาเอาเห็ดไปกินเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตามเด้อถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า